เอาละสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมนะครับ กลับมาพบกับเนื้อเรื่องหลักของ Blue Archive Vol ที่ 1 บทที่ 2 ตอนที่ 19 แล้วนะครับ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะตอนที่ 20 เป็น epilogue เป็นบทส่งท้ายแล้ว เอาละ ตอนที่ 19 แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้ ครึ่งหลัง ยืนยันสถานที่ที่รุ่นพี่โฮชิโนะอยู่ได้แล้วค่ะ ตรงนั้นค่ะ อยู่ใต้บังเกอร์นั่น ไปกันเถอะ ค่ะ รีบเข้าเถอะ ยังจะมาอีกเหรอ director ของไคเซอร์ ตื้อจังเลยนะ ใช่ ตื้อมาก โถเอ้ย จะมาขัดขวางไปจนถึงเมื่อไหร่ถึงจะพอใจกันฮะ ช่วยถอยไปด้วยค่ะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ คณะกรรมการรับมือกับปัญหา พวกแกนะมัน ขวางหูขวางตาตลอดเลย จนถึงตอนนี้ ฉันได้วางกลยุทธ์ ใช้วิธีทุกอย่าง ถึงกระนั้น พวกแกก็ยังอยู่กับโรงเรียนที่กำลังจะพินาศนั่นจนถึงที่สุด ดึงดันที่จะใช้หนี้อย่างไม่ลดละ ทั้งที่ทำให้หลาบจำ ทำให้ทุกข์ทรมานจนถึงขนาดนั้น แต่ทุกๆวัน พวกแกก็ยังทำท่าทางมีความสุขอยู่ เป็นเพราะพวกแก แผนของฉันน่ะ แผนของฉันน่ะ ไม่ว่าคนที่ต่ำช้าเร็วทรามโง่เขลาบาปัญญาอย่างนายจะทำอะไรน่ะ มันก็ทำให้พวกฉันรู้สึกท้อแท้สูญเสียกำลังใจไม่ได้หรอก จะขอรุ่นพี่โฮชิโนะคืนแล้วนะ ค่ะ พวกเราไม่มีทางแพ้ ให้กับผู้ใหญ่ที่น่าสมเพชแบบคุณแน่ค่ะ ทำการลบอาจารย์ รบกวนด้วยนะคะ เอาละ <coughs> ด่านสุดท้ายมันคงจะยากมากแน่ๆเลย
陣形を維持しながら
มาศึกสุดท้าย
前進する。
ต้องตั้งใจเล่นด้วยนะเนี่ย ต้องเลี้ยงเลือดไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
さあ、お願いします。
แล้วก็โนโนมิขวาด
ななみ、いきまーす。
今です。
許せない。
มีเวลาก็หิวไป
後方支援到着しました。
最高。
เอาไม่ เอาโนโนมิกวาด
覚悟してくださいね。
さあ、お願いします。やっ。
ドローン作動開始。
タイミングバッチリですね。最高。さあ、お願いします。
ไปโนโนมิ
お仕置きの時間ですよ。
やっ。
支援攻撃。
やっ。
อื้อหือ
お願いします。
โอเค ด่านนี้นี่ถ้ากดออโต้นี่ไม่รอดนะครับ ผมลองแล้ว
クリア。
เน่ โฮชิโนะจัง ฉันนะนะ ตอนแรกที่ได้พบกับโฮชิโนะจังน่ะ ก็คิดว่านี่น่ะ คงจะเป็นความฝัน ก็เลยหยิกแก้มไปหลายทีเลยล่ะ เรื่องที่เหมือนความฝัน อย่างการมีรุ่นน้องที่น่ารัก แข็งแกร่ง และก็พึ่งพาได้เหมือนโฮชิโนะจังน่ะ มีความสุขจริงๆ
อาจจะอธิบายไม่เก่งอะนะ แต่ว่า การที่สามารถอยู่ด้วยกันกับโฮชิโนะจังได้แบบนี้น่ะ สำหรับฉันแล้ว มันเหมือนกับปาฏิหาริย์เลยล่ะ ทุกๆวัน ทุกๆวัน ก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ ทั้งเมื่อวานเอง วันนี้เอง พรุ่งนี้เองก็ใช่ มันเป็นเรื่องธรรมดาแบบนั้นแหละ ทำไมต้องพูดต้องคิดอะไรที่มันเกินด้วยล่ะคะ ก็มัน อันนี้โฮชิโนะพูดนะครับ ปาฏิหาริย์น่ะ มันก็หมายถึงสิ่งที่หายากมากๆนะคะ ไม่หรอกโฮชิโนะจัง ฉันน่ะ ไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ นี่ โฮชิโนะจัง ถ้าสักวันหนึ่ง โฮชิโนะจังมีรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็ ตอนนั้นน่ะ รุ่นพี่ต้องอยู่ข้างในแน่ๆค่ะ มาแล้ว ไม่พังเลย อีกรอบหนึ่ง อะ อายาเนะจัง ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นั่งเฮลิคอปเตอร์ที่ชาเละให้ยืมมานะคะ รุ่นพี่โฮชิโนะล่ะ ตรงนี้ค่ะ แต่ประตูไม่เปิดเลย ไอ้เจ้า คนนี้นี่รู้ใครเลย ตุ้ม เกิดอะไร นี่ฉัน ขยับได้อย่างอิสระแล้วเหรอ ฝันอยู่หรือเปล่านะ ได้ยินเสียงของทุกคนด้วยสิ ความฝัน สินะ เสียง ทางนี้หรือเปล่านะ จะเป็นความฝันก็ได้ สุดท้ายนี้ ขออีกแค่ครั้งเดียว เอาละ ทุกคนประสานเสียง รุ่นพี่โฮชิโนะ เอ๊ะ ได้ยังไง ทำไมกัน ก็ฉันน่ะ โฮชิโนะ ฮะ
の扉。
จบ ก็ จบกันแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ